สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของทีมวันจันทร์นะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันละค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับทีมวันจันทร์นะคะ ในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้นะ เงินมาแล้ว เงินมาใบแรกเลย ดีใจไหมคะนะคะ มีในเรื่องของการผ่อนคลายเกิดขึ้นนะคะ การที่แบบมีอารมณ์ศิลปิน มีอารมณ์แบบอาร์ต มีอารมณ์แบบ อยากฟังเพลงอยากร้องเพลงว่างั้นเถอะนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นมีเรื่องของการเบาใจสบายใจมาบ้างเถอะนะคะ เขาก็บอกว่าแม้อย่างน้อยๆเนี่ยคุณอาจจะเครียดเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินเกี่ยวกับในเรื่องของรายได้นะคะ ที่เงินจะเข้ามาโอเคไหมนะคะ ก็มันยังเข้ามาอยู่นะนะคะ มันยังเข้ามาอยู่นะ อาจจะเป็นแบบเป็นการเข้ามาที่อาจจะยังไม่ได้อย่างใจคุณนะคะ แต่คุณกำลังได้รับเงินก้อนมานะทีมวันจันทร์ไม่แน่ใจว่าเงินก้อนเนี่ยได้มาแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้มาแล้วก็กำลังได้มาด้วย ถ้าใครยังไม่ได้สัปดาห์นี้ก็มีโอกาสได้นะคะ ว่าเงินก้อนในที่นี้ที่อาจารย์บอกเนี่ยก็อยู่ที่บุญกรรมของแต่ละท่านด้วยนะคะ บางท่านเนี่ย สามพัน ก็ถือเป็นเงินเงินก้อนของฉันแล้วนะ ณ เศรษฐกิจแบบนี้นะ ช่วงเวลาแบบนี้ก็ถือว่าเออโอเคแล้วนะคะ บางท่านได้รับเกือบหมื่น บางท่านได้รับเงินหมื่น เงินแสน เงินล้านว่ากันไปตาม แต้มบุญของแต่ละคนแล้วกันนะคะ บางครั้งคุณก็เก็บเอาเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆมาคิดนะสำหรับทีมวันจันทร์นะคะ เก็บเอาเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆมาคิดแบบ คิดหนูนคิดนี่ไม่รู้คิดอะไรนะคะ คิดเยอะคิดแยะไปหมดเลยดื่มน้ำให้มันเยอะๆหน่อยนะสำหรับทีมวันจันทร์นะคะ พยายามจิบน้ำเนาะจิบให้ได้ทั้งวันได้จะยิ่งดีนะคะ เขาบอกว่าพลังงานคุณเนี่ยถ้าเกิดท่านใดปฏิบัติสมาธิอยู่แล้วนะคะ แล้วมีช่วงหนึ่งหรือว่าช่วงนี้แหละคุณขาดขาดหายหายไปเนี่ยก็ กลับมานะคะ พยายามกลับมาดึงพลังงานนะคะ ดึง energy พลังแห่งบุญตรงนั้นของคุณเนี่ยกลับมานั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาอีกสักครั้งหนึ่งซินะคะ ลองดูซิว่ามันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะสำหรับทีมวันจันทร์นะคะ แล้วก็สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่ามันก็อย่างน้อยๆก็มีในเรื่องของการเงินแหละนะถึงแม้ว่ามันอาจจะเข้ามาได้ไม่เยอะก็ตามเข้ามาปุ๊บมีรายจ่ายปั๊บรอรอกันเลยทีเดียวนะคะทีมวันจันทร์เนี่ยห้าเดือนห้าวันห้าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยการเงินคุณหมุนมากๆเลยนะ นะคะโปรไฟล์ของคุณเนี่ยใครมองมาจากข้างนอกเนี่ยเอ้ยอาจจะแบบมองมีตังเนาะเฮ้ยดูแล้วมันดูดูดูมีเงินดูแพงอะค่ะดูแพง ดูแพงนะคะแต่หารู้ไหมว่าในกระเป๋าฉันเนี่ยโอ้ยมันออกเป็นว่าเล่นเลยนะเงินเนี่ยมันเข้ามาให้ชื่นใจบัญชีอยู่ได้สักแบบวันสองวันก็หรูหราหมาเห่าสุดแล้วแม่นะคะเนาะสำหรับทีมวันจันทร์แต่ก็ยังมีเข้ามาค่ะสิ่งดีๆนะคะทีนี้คุณต้องให้ระวังนิดนึงเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของการระแวงนะคะการที่แบบมีในเรื่องของเออต่อหน้าเนี่ยมันพูดอย่างเงี้ยกับเราอ่ะโอเคโอเคดีดีเนาะแต่ลับหลังมันเป็นอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าใช่สำหรับบางคนคนใกล้ตัวนะคะเพื่อนคุณสหัชชะนะคะหรือ บริวารรอบข้างรอบข้างคนใกล้ตัวนะคะระวังเกี่ยวกับในเรื่องของเงื่อนไขสัญญาเนาะข้อตกลงบางอย่างนะคะมันมันเป็นไม่เป็นไปตามข้อตกลง นะคะมีในเรื่องของการที่ยังลังเลยังระแวงระแวงอะไรกันอยู่นะคะจะเผยไตหมดเลยก็ไม่ดีนะสำหรับทีมจันในช่วงสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคม หกสิบสี่ นี้เลยนะคะระวังคำพูดด้วยนะคะระวังเกี่ยวกับการแสดงออกบางอย่างนะคะเก็บเงียบๆไว้บ้างก็ได้นะสำหรับทีมวันจันทร์นะคะเนาะ ทีนี้การพยากรณ์ของอาจารย์เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่า คุณเป็นพวกลูกครึ่งลูกผสมอะค่ะนะคะก็คืออาจารย์จะตัดที่หกโมงเช้านะคะหกโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะอ่าขอโทษค่ะหกเอ่อเที่ยงเที่ยงวันไปถึงเที่ยงคืนคุณคือวันนั้นเพียวๆเลย นะคะเพียวๆเลยนะคะจัดๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเกินหกโมงเช้ายังไม่ถึงเที่ยงคุณก็จะอิงไปวันก่อนหน้านะคะส่วนนะคะท่านไหนที่แบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะเกิดช่วงแบบหลังเที่ยงคืนไปแล้วเช้าไปเป็นอีกวันหนึ่งคุณก็ต้องดูทั้งสองวันนั่นเองนะคะเนาะ ท่านไหนไม่แน่ใจนะคะว่าเอ๊ะอาจารย์หนูผสมหรือเปล่าหนูลูกผสมไหมจะผสมลูกครึ่งไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าไม่แน่ใจนะคะทักมาถามได้พิมพ์คำถามใต้คอมเมนต์เอ่อพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์คำนวณให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะจ๊ะเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกนิดนึงนะคะสำหรับทีมวันจันทร์เนาะเนี่ยเห็นไหมนะคะไพ่นะคะ Be Myself Tarot กับไพ่ Oracle นะคะก็คือประสานกันเลย contact กันเลยล่ะนะคะมีในเรื่องของทีมวันจันทร์เนี่ยคุณมีโชคดีมาบ้างแล้วแหละคุณเหมือนกำลังได้คุณเหมือนได้รับอะไรมาบ้างแล้วนะคะกับสิ่งดีๆตรงนี้นะคะเนาะ ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องมาแล้วแหละนะคะแต่อาจจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับทีมวันจันทร์ไพ่ใบนี้ออกสองรอบแล้วเมื่อกี้นี้ทีมอาทิตย์ก็ออกไพ่ใบนี้นะคะทีมวันจันทร์ก็ขึ้นไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นแล้วระวังเกี่ยวกับในเรื่องของ การที่แบบ save ตัวเองนะ save ตัวเอง save คนในครอบครัวนะทีมวันจันทร์ นะคะระวังเกี่ยวกับตัวเชื้อโรคตัวเชื้อไวรัสโควิดด้วยเช่นเดียวกันการ์ดอย่าตกป้องกันให้ดีที่สุด นะคะแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ด้วยอาจจะไว้ลืมที่หาไม่เจอลืมมือไว้ตรงไหนแล้วอ่ะหาของไม่เจอของหายนะมีมีอารมณ์ประมาณนี้ด้วยนะสำหรับทีมจันทร์นะคะเนาะเนาะ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยทีมจันทร์ช่วงนี้อาจจะไบโพล่านิดนึงนะคะไบโพล่า เขาเรียกอะไรคะ ไบโพล่านะคะ สองขั้วสองอารมณ์ค่ะราชินีพระจันทร์ขึ้นนะคะจะ High Princess เหนือขึ้นนะคะก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นคุมอารมณ์นิดนึงนะสำหรับทีมวันจันทร์นะคะ ก็สามวันนี้สี่วันเครียดแหละค่ะทีมวันจันทร์นะคะแต่ก็ยังมีสิ่งดีเข้ามาอยู่นะเนาะ นะคะทีมวันจันทร์เนี่ยเขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของพลังธาตุน้ำนะคะบางครั้งเนี่ยการเป็นตัวตนของคุณเนี่ย เวลาที่คุณไปเจอสังคมข้างนอกเนี่ยทีมทีมจันเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการปรับลุคนิดนึงนะคะเก็บความเป็นโลกส่วนตัวของคุณเอาไว้นิดนึงนะคะแล้วก็เวลาคุณไปเจอเจอคนข้างนอกเนี่ยพยายามระวังนะเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูด save คำพูดได้จะดีมากๆนะคะเนาะระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเจรจาต่างๆประมาณนี้นะคะระวังว่าข้อตกลงหรือคำพูดเราเนี่ยพูดไปแบบนี้เนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคกับในช่วงสถานการณ์นั้นๆก็เป็นไปได้ นะจ๊ะเนาะ โอเคค่ะจบลงไปนะคะถ้าเกิดเหมือนเดิมค่ะนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะเผลอเข้ามาแล้วก็เป็นเพื่อนกันนิดนึงโดยการกด subscribe หรือกดติดตามนั่นเองนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะไปก่อนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า